สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาบอกวิธีการค่ะที่จะฝึกจิตอย่างไรนะคะให้ไร้ทุกข์ค่ะ วิธีการนะคะก็คือ1นะคะเราควรจะฝึกมองตัวเองให้เล็กเข้าไว้ค่ะนั่นก็หมายความว่าจงเป็นคนที่ตัวเล็กนะคะอย่าเป็นคนที่ตัวใหญ่หรือว่าอัตตาใหญ่ค่ะถ้าเกิดว่าเราเป็นคนธรรมดาธรรมดานี่นะคะไม่ให้ความสำคัญกับตัวเองมากจนเกินไปค่ะเวลาที่มีอะไรเกิดขึ้นกับเรานะคะก็จะไม่รู้สึกทุกข์ค่ะและที่สำคัญนะคะถ้าเกิดว่าเราให้ความสำคัญกับตัวเองมากไปค่ะมันก็จะทำให้เรานะคะคาดหวังแล้วก็คิดว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปได้ดั่งใจเราอะค่ะซึ่งความเป็นจริงแล้วนะคะจะเป็นไปได้ยากมากเลยค่ะดังนั้นนะคะการฝึกตัวเองค่ะที่จะมองตัวเองให้เล็กเข้าไว้เนี่ยก็ทำให้เรานะคะสามารถอยู่ร่วมกันในโลกใบใหญ่ใบนี้ได้ค่ะ2ค่ะฝึกตัวเองให้เป็นคนที่ไม่เป็นนักสะสมนะคะหมายความว่าการสะสมอะไรทุกอย่างเนี่ยค่ะมันก็จะกลายเป็นภาระนะคะถ้าเกิดว่าเราสะสมมากจนเกินไปค่ะมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เราต้องดูแลรักษานะคะไม่มีสิ่งใดในโลกเลยค่ะที่เราสะสมแล้วไม่ต้องดูแลค่ะ การที่เรานะคะสะสมมากๆค่ะมันก็จะกลายเป็นภาระมากขึ้นมากขึ้นนะคะดังนั้นค่ะเราควรจะปรับเปลี่ยนนะคะวิธีคิดมาสั่งสมความดีหรือว่าบุญกุศลนั่นจะดีกว่าค่ะเพราะว่าความดีหรือว่าบุญกุศลที่เราทำขึ้นนะคะก็จะสะสมในจิตของเราค่ะซึ่งก็จะเป็นที่มานะคะและเป็นเหตุให้เราเกิดความสุขไว้ในใจค่ะ3นะคะฝึกตัวเองให้เป็นคนสบายๆค่ะนั่นก็หมายความว่าอย่าไป ให้ความสำคัญกับความสมบูรณ์แบบมากเกินไปนะคะเพราะว่าความสมบูรณ์แบบนี้ไม่มีจริงค่ะแล้วก็มีแต่คนที่โง่เท่านั้นนะคะที่มองว่าความสมบูรณ์แบบนั้นมีจริงค่ะ Nobody perfect นะคะหลายๆคนคงเคยได้ยินแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเราคาดหวังความสมบูรณ์แบบมากจนเกินไปก็จะทำให้เราเครียดค่ะและเมื่อเราเครียดนะคะก็ทำให้เราไม่มีความสุขค่ะเพราะว่าเราอยากให้ทุกอย่างเป็นไปได้ดั่งใจเรานะคะอย่างเช่นว่าจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบมากจนเกินไปคุณอาจจะไม่ลงมือทำอะไรเลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีความตั้งใจที่จะทำนะคะแล้วก็ลองทำไปเรื่อยๆค่ะทำแบบสบายๆนะคะคุณก็จะมีความสุขในการทำงานค่ะและความสุขนั้นนะคะก็จะทำให้คุณมีพลังใจในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานต่อไปค่ะ4นะคะฝึกตัวเองให้เป็นคนนิ่งๆนะคะหรือไม่ก็ให้พูดค่ะในเรื่องแต่เรื่องดีๆค่ะเพราะว่าการพูดแต่เรื่องดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งถูกหรือผิดถ้าเกิดว่ามันไม่ดีนะคะก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปพูดค่ะเพราะว่าการพูดหรือว่าวิจารณ์นะคะในทางเสียหายค่ะมันก็จะส่งผลต่อจิตใจเราค่ะเพราะเราก็จะคิดเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็เกิดจิตใจที่ขุ่นมัวนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราอะค่ะ ฝึกที่จะพูดเรื่องดีๆนะคะ ให้กำลังใจผู้อื่นหรือว่า สร้างสรรค์คำพูดดีๆค่ะที่จะส่งเสริมนะคะ ให้คนอื่นมีกำลังใจค่ะ นั่นก็จะเป็นการส่งเสริมตัวเองแล้วก็ยกระดับจิตของเราให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ 5 นะคะ ฝึกตัวเองให้รู้ธรรมชาติความเป็นจริงค่ะว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แล้วไม่ว่าจะเกิดเรื่องร้ายหรือเรื่องดีค่ะ มันก็จะผ่านไปเสมอค่ะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเวลาที่เรามีความสุขนะคะ เราก็จะตระหนักรู้ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เวลาที่เรามีความทุกข์ เราก็จะรู้ว่าความทุกข์นั้นก็จะผ่านไปค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเกิดมีสถานการณ์เหตุการณ์แย่ๆเกิดขึ้นกับเราค่ะ ก็จะทำให้จิตเรานะคะ รู้เท่าทันว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเกิดกับเราเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ สิ่งนั้นก็ไม่ได้อยู่กับเราไปจนวันตายค่ะ เพราะว่าธรรมชาติของทุกสิ่งนะคะ ล้วนมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ดังนั้นเวลามีความสุขก็รับรู้ถึงความสุขนั้น เวลามีความทุกข์นะคะ ก็รับรู้ถึงความทุกข์นั้นค่ะว่าความทุกข์นั้นก็จะผ่านไปค่ะ เรียกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้เท่าทันของธรรมชาติว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงค่ะ เราก็จะไม่ยึดติดถือมั่นกับสิ่งที่เข้ามานะคะ แล้วก็ทำให้เราไม่จมอยู่กับความทุกข์ค่ะ เราก็จะมีพลังนะคะในการ เรียนรู้แล้วก็เข้าใจเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมากขึ้นค่ะ 6 นะคะ ฝึกตัวเองให้เข้าใจเรื่องของการนินทาค่ะ คือถ้าเกิดว่าเรารู้นะคะว่าธรรมชาติของการนินทาเนี่ยเป็นเรื่องปกติค่ะ เราก็จะไม่ทุกข์ใจนะคะ เพราะว่าตราบใดค่ะที่เรามีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้นะคะ ต่อให้ใครมาว่าเราอะค่ะ มันก็ไม่ได้มีผลอะไรเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วธรรมชาติของมนุษย์ค่ะ บางทีก็เข้าใจผิด แล้วก็ยังนะคะ ไปตัดสินคนอื่นโดยที่เขาเองไม่ได้รู้ความจริงค่ะ ดังนั้นนะคะ ก็อย่าไปใส่ใจหรือว่าไปเอาตัวตนของตัวเองนะคะ ไปฝากไว้กับคำพูดของคนอื่นค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยคนที่เขาพูดเขายังไม่ได้รู้จักตัวเราเองนะคะ แล้วแม้กระทั่งบางทีเราเองค่ะ ก็อาจจะพูดถึงคนอื่น ซึ่งเราไม่ได้รู้จักเขาเป็นอย่างดีเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถห้ามตัวเองไม่ให้นินทาคนอื่นได้นะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะห้ามคนอื่นให้นินทาเราได้เช่นกันค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ธรรมชาติของการพูดถึงคนเรื่องของอื่นค่ะ เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะคะ ดังนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะ ไปเต้นแรงเต้นกากับคำพูดของคนอื่นมากเกินไป ก็เท่ากับว่าเราฝากจิตฝากใจไว้ที่คำพูดของคนอื่นค่ะ ก็จะทำให้เราทุกข์ใจโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ 7นะคะ ฝึกตัวเองให้พ้นจากการเป็นขี้ข้าหรือว่าเป็นทาสของเงินค่ะ คือถ้าเกิดว่าเรารู้จักพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่นะคะ ใช้สิ่งที่เรามีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของที่เรามีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราพอใจหรือว่าชื่นชมยินดีกับสิ่งที่เรามีค่ะ เราก็จะมีความสุขและเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากมายนะคะ เพื่อที่จะต้องซื้อหาสิ่งนั้นมาสะสมค่ะ เพราะว่าการสะสมสิ่งใดก็ย่อมเป็นภาระนะคะ และถ้าเกิดว่าเรารู้จักพอนะคะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหาเงินมากๆค่ะ เพราะว่า จริงๆแล้วนะคะ การมีเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แล้วก็ แต่ว่าชีวิตนะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำอะไรได้มากกว่าการหาเงินค่ะ การคิดที่จะหาเงินเพียงอย่างเดียวเนี่ยก็ทำให้เรา จดจ่อแล้วก็อาจจะรู้สึกทุกข์ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราสร้างสรรค์สิ่งดีแล้วได้ทำสิ่งดีให้เกิดขึ้นนะคะ เงินก็จะตามมาเองค่ะ 8 นะคะ ก็คือฝึกให้ตัวเองเป็นคนที่รู้จักเสียสละ แล้วก็อาจจะยอมเสียเปรียบได้ในบางครั้งค่ะ เช่น ถ้าเกิดว่าเรานะคะรู้จักเสียสละความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะ หรือว่าเงินเพียงเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะว่าหลายๆอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอะค่ะสละเงินเพียงเท่านี้ เราก็อาจจะสามารถช่วยเงินจำนวนมาก เงิน 100 บาทของเราเนี่ยนะคะ อาจจะช่วยคนเนี่ยนะคะ มีข้าวกินเป็นอาทิตย์ได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ก็เสียสละทรัพย์บ้างนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้คนอื่นอยู่รอดค่ะ และบางทีเราก็ยอมเสียเปรียบได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายอมเสียเปรียบในบางเรื่องได้นะคะ คือไม่ต้องไป หาความถูกต้องหรือว่าไม่ยอมเสียเปรียบอะไรเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานะคะไม่ยอมที่จะเสียเปรียบอะไรเลย บางทีเราก็จะเครียดได้ค่ะ แล้วก็จะกลายเป็นคนที่สติแตกได้นะคะ เพราะว่าเราอยากที่จะได้เปรียบผู้อื่นค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็ไม่จำเป็นค่ะที่จะต้องไป เขาเรียกว่า ไปทำตัวเองอะค่ะ ให้ ต้องไปสู้รบตบมือคนรอบข้างเพื่อความถูกต้องนะคะ ที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่นเอาเองค่ะ อันนี้นะคะเป็นการที่เรากลั่นกรองนะคะ มาจากโอวาทของท่านประคุณสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 20 ค่ะ ซึ่งท่านก็ได้ให้คำแนะนำตรงนี้ไว้นะคะ เรียกว่าเป็นวิธีฝึก 8 อย่างค่ะ ที่จะทำให้เรารู้สึกทุกข์น้อยลงนะคะ ก็คือ 1 ทำตัวให้เล็กเข้าไว้ค่ะ 2 ไม่เป็นนักสะสมนะคะ 3 เป็นคนสบายๆ 4 เป็นคนนิ่งๆสงบค่ะ 5 ให้รู้จักธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลง 6 ให้เข้าใจเรื่องของการนินทาค่ะ 7 หลุดพ้นการเป็นทาสของเงิน 8 นะคะ รู้จักเสียสละแล้วก็ยอมเสียเปรียบบ้างค่ะ คิดว่าบทความนี้น่าจะเป็นข้อคิดหรือว่าการให้พลังใจกับดีๆนะคะ กับหลายๆคนค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณนะคะมีความสุขของตัวเอง คุณก็จะสามารถสร้างสรรค์สิ่งนี้ให้เกิดขึ้นได้ค่ะ ส่งพลังแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีให้เกิดขึ้นในสังคมโลกใบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ